โอ้ยโอ้เน่นทำอะไรฉันเนี่ย เอาอะไรมาให้ฉันกินเนี่ย ฉันเผ็ดมากเลย โอ้ย ฉันเป็นคนไม่กินเผ็ดด้วยเนี่ย
เป็นไงบอมบี้ นายต้องกินให้หมดนะ นายมาบ้านฉันแล้วเนี่ย
เออก็ได้ก็ได้ก็ได้ อืม อ่ะ โอ้ โอ้เผ็ด
เอาโอนเอ็น
โอ้เผ็ดเผ็ดเผ็ด
คุณพ่อ
นี่ลูกแกล้งเพื่อนอย่างนั้นเหรอเอามาม่าเผ็ดแบบเนี้ยให้เพื่อนที่เขาไม่กินเผ็ดแบบนี้ได้ยังไง
ก็เขาชอบแกล้งผมนี่ครับ ผมก็เลยแกล้งคืน
ไม่ได้นะลูกต่อให้เขาจะชอบแกล้งลูกแต่ลูกก็ไม่ควรเอาคืนเขาถึงขั้นอันตรายแบบนี้คนกินเผ็ดไม่ได้เขาอาจเกิดอันตรายได้นะลูกอาจจะเผ็ดจนถึงขั้นแสบท้องเข้าโรงพยาบาลได้นะลูกถึงเราจะโดนแกล้งแต่เราก็ไม่ควรเอาคืนแค่เปลี่ยนอย่าคบเพื่อนแย่ๆแบบคนนี้นะลูก
บอมบี้ เราขอโทษนะ
โอเคลูกนะไปพาเพื่อนไปกินน้ำไป
ครับคุณพ่อผมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว ไป บอมบี้ ฉันจะพาไปกินน้ำ นะ